สวัสดีครับ วันนี้ผมก็จะพาไปที่วัดอรุณนะครับ ตอนนี้ผมก็อยู่ที่ท่าเรือสะพานสังฮีนะครับ เดี๋ยวผมจะนั่งเรือไปนะครับ แต่ตอนนี้เรือก็มาแล้วนะครับ เดี๋ยวกดติดตามให้ผมเลยนะครับ เดี๋ยวเราก็รอขึ้นเรือนะครับ ไปวัดอรุณนะครับ เดี๋ยวจะพาไปกินไอติมนะครับ ตอนนี้เราก็ขึ้นเรือมาแล้วนะครับ ตอนนี้ก็มุ่งหน้าไปวัดอรุณนะครับ เดี๋ยวแป๊บเดียวครับก็ถึงแล้วนะครับ ตอนนี้ก็ถึงวัดอรุณแล้วครับ ท่าเรือวัดอรุณนะครับ เดี๋ยว ผมก็จะลงที่นี่นะครับ ท่าเรือวัดอรุณนี้นะครับ ค่าเรือมาสิบหกบาทนะครับ เร็วกว่าครับ เร็วกว่ารถขับรถมาครับ หรือว่านั่งรถเมล์มา ไป เดี๋ยวเราเข้าไปในวัดอรุณกันนะครับ ไปดูว่าข้างในมีอะไรบ้างนะครับ นักท่องเที่ยวก็เยอะนะครับ วันนี้เป็นวันอาทิตย์ครับ ที่ผมมาถ่ายนี่เป็นวันอาทิตย์นะ ก็เข้าไปด้านในกันเลยนะครับ นี่นะครับ ก็เป็นพระปรางวัดอรุณนะครับ อยู่ที่นี่เขาก็มีชุดให้เช่านะครับ ใครจะมาถ่ายรูปแบบเป็นชุดไทยนะครับ ก็มาเช่าได้นะครับ แต่ผมผมไม่ได้ถามราคาว่าเท่าไหร่นะครับ เดี๋ยวเราจะขึ้นไปเดินขึ้นบันไดตรงนี้ไปด้านบนนะครับ ก็สองชั้นนะครับ ไปได้แค่สองชั้นนะครับ เดี๋ยวขึ้นไปกันครับ วันนี้ผมก็ขึ้นมาชั้นหนึ่งแล้วนะครับ เดี๋ยวขึ้นไปอีกชั้นหนึ่งครับ ตอนนี้ก็อากาศร้อนหน่อยหนึ่งนะครับ เดี๋ยวขึ้นไปอีกนะครับ เนี่ยชุดชุดไทยผมก็ว่าสวยนะครับ เดี๋ยวเดี๋ยวคราวหน้าเดี๋ยวผมจะมาลองเช่าดูนะครับ บันไดก็ ชันนิดนึงนะครับ ก็ค่อยๆเดินขึ้นนะครับ เพราะว่ามันชันมากเลยนะครับ ดูนะครับชันมากนะครับ เดี๋ยวเราจะเดินเข้าไปเดินรอบๆนะครับ ตอนนี้ผมก็อยู่ ชั้นที่เขาให้ขึ้นมาแค่นี้นะครับ เพราะว่า ขึ้นไปข้างบนนี้ขึ้นไม่ได้แล้วนะครับ รู้สึกว่าคนจะเยอะมากเลยนะครับ เดินเบียดกันมากเลยนะครับ ก็เดินมาแล้วเดี๋ยวเดี๋ยวผมจะลงไปนะครับ เดี๋ยวจะไปดูว่า มันมีอะไรมั่งครับ นอกจากพระปรางครับ ตรงนี้ก็จะเป็นแม่น้ำเจ้าพระยานะครับ ที่ท่าเรือที่ผมมา นี่นะครับ ก็เป็นพระปรางวัดอรุณนะครับ ตรงนี้นะครับ เดี๋ยวผมจะเดินไปตรง นี่นะครับ เป็นเหมือนศาลานะครับของ พระเจ้าตากสินมหาราชนะครับ ผม จะไปไหว้พระเจ้าตากสินมหาราช ตรงนี้ครับก็เป็นโบสถ์น้อยนะครับ ของสมเด็จ พระเจ้าตากสินมหาราชนะครับ ผมจะไปรอดนะครับ เขา เขาให้รอดสามครั้งนะครับ สะเดาะเคราะห์ เดี๋ยว ผมจะพาไปรอดนะครับ เดี๋ยวไปดูกันนะครับ นี่นะครับก็เป็น เหมือนกับ เป็นที่นั่งของพระเจ้าตากสินนะครับ เขาเรียกว่าพระแท่นนะครับ เนี่ยเดี๋ยวเราจะลอดลอดเข้าไปในนี้นะครับ เขาเชื่อว่ามัน รอดเพื่อสะเดาะเคราะห์นะครับ ก็คนก็รอดเยอะเหมือนกันนะครับ รอดแล้วจะมาออกตรงนี้นะครับ เดี๋ยวผมจะพาไปรอดนะครับ ดูว่าข้างใต้มันเป็นยังไง เดี๋ยวไปกันเลยนะครับ เดี๋ยวไปไปกันเลย เดี๋ยวไปรอดฝั่งนู้นมานะครับ นี่ก็ พระเจ้าตากสินนะครับ ไปเดี๋ยวผมจะพารอดละ ไปกันเลยครับ โอเคครับเราก็รอดไปแล้วครับครบสามรอบแล้วนะครับ
วันไหนเราคิดอยุธยามาไปกินกุ้งนะ
สะเดาะเคราะห์เรียบร้อย เดี๋ยวเราจะเดินไปต่อนะครับเดี๋ยวไปดู ข้างๆนี้นะครับศาลาข้างๆนี้เป็น ที่ประดิษฐาน พระพระจุฬามณีนะครับเออ พระเจดีย์จุฬามณีนะครับเดี๋ยวเข้าไปไหว้ด้านในนะครับ ก็ติดกันเลยนะครับ หน้าพระปรางวัดอรุณนะครับ ตรงนี้นะครับตรงนี้ก็จะ ติดกับ ไอ้ เมื่อกี้ที่ผมไปรอดพระเจ้าตากสินนะครับนี่ก็เป็น พระจุฬามณีนะครับตรงนี้นะครับ เดี๋ยวผมไปไหว้ก่อนนะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นแท่นบรรทมของพระเจ้าตากนะครับหรือว่าพูดภาษาชาวบ้านก็ที่นอนนะครับ ก็ตรงนี้นะครับเขาห้ามจับนะครับก็ถ่ายรูปไว้ถ่ายวิดีโอไว้แค่นั้นนะครับ นี่นะครับ โอเคครับเดี๋ยวเราจะเดินไปดูรอบๆอีกนะครับรอบๆวัดอรุณนะครับ ตรงนี้ก็ เป็นยักษ์วัดแจ้งนะครับนี่ เขาเรียกว่าอะไรเป็นสองตนสองตนสองคนสองตัวนะครับ ตรงนี้ครับเดี๋ยวเดินไปดูนะครับนี่ยักษ์วัดแจ้งนะครับ ตรงข้ามก็จะเป็นยักษ์วัดโพนะครับตรงข้าม ข้ามแม่น้ำไปเดี๋ยวอันนี้ผมอยู่ที่วัดอรุณวัดแจ้งนะครับเดี๋ยวเข้าไปดู ด้านในนี้นะครับ ตรงนี้ก็จะเป็น เหมือนโบสถ์นะครับ โบสถ์ เดี๋ยว เข้าไปไหว้พระด้านในนะครับ เดี๋ยวผมจะพาเดินเข้าไปนะครับ ข้างในโบสถ์ เดี๋ยวไหว้พระที่นี่เสร็จ เดี๋ยวผมจะพาไปกิน ไอติมนะครับ ไอติม วัดอรุณนะครับ ผมเห็นในใน ในข่าวมันดังครับ เดี๋ยวผมจะลองไปกินดู เดี๋ยวไปไหว้พระในโบสถ์นี้ก่อนนะครับ
Okay, they will explain you how to do. So when the boy want to be the monk first,
นี่นะครับก็
he and his family have to come to the temple
ตรงนี้ก็จะมีโบสถ์
to talk with the master.
ก็มาไหว้พระได้นะครับเดี๋ยวผม
Master, I want to be the monk,
ขอไหว้พระก่อนเดี๋ยวผมจะพาไป กิน
but have to go to family because the monk will ask everybody, you,
ไอติม วัดอรุณนะครับ ตรงนี้ก็จะมี
everybody agree or anybody object.
เหมือนจิตรกรรมฝาผนังนะครับ
If someone say no, I don't allow you to be the monk
แถววัดแถวกรุงเทพ นี่ผมเห็นเป็นแบบนี้เกือบ เกือบทุ กวัดนะครับ เพราะผมเห็น
take care by myself,
เห็นทุกวัดนะครับ
so he cannot. That's not everybody in the family agree, so he can be the monk. After that, they will give you a book read in Pali Sanskrit.
โอเคครับ ไหว้พระเสร็จแล้ว เดี๋ยวไปกินไอติมกันครับ เดี๋ยวผมจะพาเดินไปนะครับ ก็เดินออกมานะครับ ก็ ไปตรงท่าเรือวัดอรุณครับ ก็ก็จะมีร้าน คาเฟ่วัดอรุณครับ ตรงนี้ก็ ก็ขายกาแฟขายเครื่องดื่มนะครับ น้ำอะไรนะครับ ตรงนี้ แต่ตรงนี้ผมเคยมากินแล้ว เดี๋ยวผมจะไปกินไอติมครับ รอบนี้ เดี๋ยวเดินไปครับ นี่นะครับ เป็น อรุณคาเฟ่นะครับ ตรงนี้นะครับ เดี๋ยวไป ซื้อไอติมครับ ราคา แปดสิบเก้า บาทนะครับ ก็ ถือว่าไม่แพงนะครับ ก็อยากลองชิมดูนะครับ ไอติม สามมิตินี่นะครับ โอเค ผมก็ได้ไอติมมานะครับ ก็เป็นรสมะม่วงนะครับ นี่นะครับ ก็ ผมจะลองชิมดูนะครับ ขอบคุณที่รับชมนะครับ ก็อย่าลืมกดติดตามให้ผมนะครับ เดี๋ยวผมขอกินไอติมก่อนนะครับ ดูว่ารสชาติเป็นยังไง ก็อย่าลืมกดติดตามให้ผมนะครับ เดี๋ยวผมจะพาไปไหนก็กดติดตามด้วยนะครับ